หน้าตาไม่โอเค I
เธอสวยจริงแต่
เธอมัน ล้าน เธอได้กับใครมาบ้างเห็นเธอร้องไห้อยู่ที่หน้าบ้าน คนอย่างเธอต้องโดนสบายถ้ายังรักกันก็ขอให้ชีพหายโดน
สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำแบบที่ต้นคลิปเลยนะ ที่กระตุกแบบมีไฟนะครับ แล้วก็ปรับโทนพื้นหลังเป็นสีดำนะ ก็จะรวมกันในคลิปเดียวเลยนะ ก็อย่างแรกก็เราต้องปรับโทนก่อนนะครับ ปรับโทนแล้วก็ค่อยไปนั่นนะ แล้วก็ต้องใช้2แอปนี้นะ แอป CapCut กับแอปเนี่ยครับ Alightmotion อะไรไม่รู้นะครับ ก็กดเข้าไปแอปนี้ก่อนเลย ก็รอมันโหลดนะครับ ก็นะครับ แล้วก็อย่างแรกเราก็กดตรงนี้ก่อนนะ ตรง3จุดตรงเนี้ย สำหรับคนที่แหลกนะครับผม ก็กด แล้วก็กดตรงนี้นะครับ เปิดไว้นะครับ ก็กดออกมานะครับ มันจะหายแหลกไปนิดนึงนะฮะ แล้วก็กดบวกนะครับ กดบวกแล้วก็กดปรับ frame rate ให้สุดเลยนะ จะได้ลื่นไหลนะครับ แล้วก็กด นี่นะครับ 9/16 แล้วก็กดนี่เลยครับ โอเค แล้วก็กดบวก VO นะ ตรงนี้ กดอนุญาตมาก่อน เราอนุญาตไปนะครับ แล้วก็เลื่อนมาหาไอ้ คลิป นะฮะ คลิป นี่ คลิปนี้ นะฮะ หาคลิปที่ตัวเองจะปรับโทนนะ ปรับโทนนะ แป๊บนึงนะฮะ อุ้ย ต้องซูมนะ ซูมเข้าไป นะฮะ แล้วกด เนี่ยครับ กดตรงวิดีโอจิ้มไปทีนึง แล้วก็กดนี้นะ ไอเนี่ย เอฟเฟกต์นะ แล้วกด add effect นะ แล้วกดนี่ แล้วเลื่อนลงมานะ ลงมาสุดเลย แล้วกดนี่ครับ ไอเนี่ย มันชื่ออะไรไม่รู้ ผมอ่านไม่ออกนะครับผม แล้วก็เราก็ปรับไอ้นี่นะ กดตรงสีเนี่ย แล้วกดตรงนี้ ถาดสี แล้วก็เลื่อนมาเป็น 30 นะครับผม ถ้าไปไวขออภัยนะครับผม แล้วกดติ๊กถูกนะ ติ๊กถูกไป กดติ๊กถูก แล้วนี้มันก็เป็นสีดำอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ แก้มันเลย อันนี้ข้างบนครับ ปรับเป็น 200 นะครับผม ปรับเป็น 200 ข้างล่าง ไอ้ตรงกลาง ไอ้ตรงเนี้ย ปรับเป็น 0 นะครับ แล้วก็อันนี้ปรับเป็น 2.24 นะครับ 2.24 เนี่ยครับได้แล้ว ส่วนการปรับโทนนะได้แล้วนะครับผม ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็ นะครับเราตัดมาเรียบร้อยนะ เราต้องตัดมาเรียบร้อยนะค่อยปรับโทนนะครับผมตัดมาเรียบร้อยแล้วนะต้องปรับ ค่อยมาปรับโทนนะครับ และอย่างต่อไปก็กดนี่ไปเลย กดตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Export ไป รอครับ รอมันนะ แล้วกด Save to Gallery เลย เรียบร้อยนะครับผม มาที่ Gallery แล้วเราก็กดออกเลยนะ ตัดออกไปเลย ทีแล้วเข้านี่ครับ CapCut นะฮะ แล้วกดบวกไปนะครับผม แล้วก็กด เอาแอปนี้มา เอาคลิปที่ ทำเมื่อกี้เสร็จนะครับผม แล้วเราก็มากดฟังนะฮะ
โดนเธอหลอกกันรู้ไหมว่าฉันไม่เหลือใครเลยไปแล้วไปแล้วเธอไม่จำเป็นต้องกลับมา
โอเคนะครับ เราก็ นะครับผมเล็งไว้ตอนตรงนั้นเดี๋ยวเนี่ยตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ กด X เลื่อนมานี่ครับ เลื่อนมาตรงปรับแก้นะครับ ปรับแก้เสร็จเรากด ตรงแสงสว่างทีเดียวนะ เราก็กดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนให้มันเต็มเลย เต็มเลยนะครับผม เลื่อนให้มันสุดเลย อันนี้ออกไป นะครับผม เลื่อนให้มันสุดนะครับผม แล้วก็ เราจะเอาขึ้นตรงไหนครับ เราต้องฟังจังหวะนะ
โดนเธอหลอก
ไม่แน่เราก็ทำอย่างนี้นะครับผม บวก แล้วก็กดนี้นะครับ แยกเสียงออกจากคลิปนะครับผม แล้วก็เอาเสียง จากคลิปไอ้นี่มานะครับผม แล้วก็ปิดเสียงไอ้นี่ไปนะ
โดนเธอหลอกกัน
เสียงไอ้นี่ไป แล้วก็ แป๊บนึงขอรีเสียงก่อนนะครับ
ใครเลยไปแล้วไป
โดนลิขสิทธิ์ แล้วก็กดปักธงนะ ตรงธงนะ
ไปแล้วไปแล้ว
เนี่ย เต็มนึงนะครับ
ไป
แล้วกด mark นะ mark ไปเลยนะ
ไปแล้วไปแล้วเธอไม่จำเป็นต้องกลับมาแต่มองฉันมันคงไม่เพียงแค่ปากปากคนในความรักมันทำลำพังกับศรัทธาหัวใจโอที่มันยังชามันไม่เคยชินตามวาจาลวงหลอกเป็นคนไม่ทันก็จะเหลี่ยมคนตลอดความจริงใจต้องเงินตราตีกรอบคนเลยแล้ว
mark มั่วๆไปแล้วกันครับ แล้วก็ไปกดตรงปรับแก้เหมือนเดิมนะ ปรับแก้นะครับผม แล้วก็เห็น mark ไหม น่าจะเห็นกันนะครับผม mark เนี่ยสีเหลืองๆเนี่ยครับ เราก็แค่กด นี่ ให้มันตรงกับ mark ที่เรา mark เพลงไว้นะครับผม แล้วกด เราก็เลื่อนไป เรากดนี่นะครับผม แล้วก็ไว้ข้างหน้าอันหนึ่ง อันหนึ่งนะครับ อันหนึ่ง อันหนึ่งนะครับ โอเค เราก็ทำไปเรื่อยนะครับผม ทำไปเรื่อยเลยนะครับ จนหมดเลยนะ จนหมด mark เลยนะ mark ต้อง mark ให้ตรงจังหวะนะ ถึงมันจะสวยนะครับผม ผมก็จะ mark แบบบางครั้งก็ไม่ตรงนะครับผม เราต้องแบบออกจากวงแดงนิดนึงนะครับผมเราอย่าไปไกลนะมันจะแบบ ไม่ตรงจังหวะเอานะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็ต้องมาทำเราก็มาจุดแรกแล้วนะจุดแรกแล้วผมแล้วเราก็ นะครับตรงแสงสว่างนะครับปรับเป็น50เลยสุดเลยนะครับผมแล้วก็ไอ contrast อะไรเนี่ยเราก็ปรับเป็น50เหมือนกันนะครับผมแล้วเราก็ปรับความอิ่มตัวเป็น20นะครับความอิ่มตัว20พอนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย นะครับผมก็เสร็จแล้วนะผมก็มาดูกันนะครับ
โดนเธอหลอกกันรู้ไหมว่าฉันไม่เหลือใคร ไปแล้วไปแล้วเธอไม่จำเป็นต้องกลับมาแต่มองฉันก็คงไม่เพียงแค่ปากปลาคนดูความรักมันกำลังฟังกับศรัทธาหัวใจโอที่มันยังชามันจะชินตามวาจาลงบอกเป็นคนไม่ทันก็จะเหลี่ยมคนตลอดความจริงใจต้องเงินตราดีกอบคนเลยแล้วกันมา
นะครับก็จะประมาณนี้ครับแบบอาจจะมั่วๆนิดนึงนะครับ
โดนเธอหลอก
นะครับผมแล้วก็ไปปรับแต่งได้นะปรับแต่งใน แอป ไออันเมื่อกี้ก็ได้นะผมปรับแต่งให้มันแบบ สวยๆนะครับ <laughs> อาจจะพูดไม่ชัดนะขออภัยจริง
คงไม่เพียงแค่ปากปลาคนดูความรักมันกำลังฟังกับศรัทธาหัวใจ
เพิ่งเคยสอนด้วยนะครับผมก็เราก็กดนี่ไปเลย นี่ปรับสุดเลยนะครับผม แต่ผมจะไม่เอานะผมก็จะไม่ อะไรนะผมก็ ขอจบการสอนเพียงเท่านี้นะครับผมก็อยากให้สอนอะไรก็คอมเมนต์ได้นะผมก็ ข้างหน้าอาจจะมาสอน slow นะครับ slow แบบค้างอย่างนี้นะครับผม slow แบบค้างเลยนะครับ ก็แบบ iPhone อะไรเงี้ยนะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้จริงๆนะครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับผม